บริการเติมเกมราคาดี ได้ของไว ไว้ใจ M2N เติมเกมครับผม วันนี้เอสจะมาไขความลับกากบาท สอง จุดที่เอสไม่สามารถเดินผ่านใน Hell Cragspear Slum นะ ขอให้เข้าใจตรงกันนะ ไม่ใช่เพราะว่า patch ยังไม่อัปเดตหรืออย่างไรนะฮะ แต่มันเป็นปริศนาอย่างหนึ่งที่เอสอยากจะให้ทุกคนทราบว่าจะต้องไปทำอย่างไรถึงจะสามารถดำเนินให้กากบาท สอง จุดอันนี้หายไป โดยตัวต้นตอปัญหาเนี่ย ออร่าม่วงชัดเจนมากเลยคือ หนุ่มนักวางเพลิงอ่ะ เบิร์นแมนนั่นแหละคือตัวประเด็นปัญหาทั้งหมด และเอสก็จะบอกให้ว่าวิธีแก้ปัญหาต้องทำอย่างไร ถ้าพร้อมแล้ว this is the answer นี่ให้กลับมาที่ Cragspear Slum ในโลกของคนเป็นก่อนนะฮะ จากนั้นให้คุยกับพี่สาวคนนี้
はあ。
นี่ให้ดูบทสนทนาก่อน แล้วก็
はあ。
ご機嫌いかが？
ขอ level Fame สามสิบสาม แล้วก็กด inquire further
実は。
面白いお話ね。
แล้วจากนั้นให้ entreat นี่ถ้าขึ้น success ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะได้รับฟังเรื่อง story ของเธอ เดี๋ยวเอสอาจจะแปลให้ถ้าว่างๆนะฮะ
そう。
いただくわね。
แล้วก็กดกากบาท
そう。実は。はあ。しかし。
หลังจากที่คุยกับพี่สาวคนนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อมาก็จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ หลังจากที่ได้คุยกับพี่สาวที่อยู่ในโลกคนเป็นแถวสลัมเป็นที่เรียบร้อย ให้กลับมาที่สลัมในโลกคนตายอีกหนึ่งครั้ง อ่า ก่อนที่จะคุยกับผู้ชายคนนี้หนุ่มนักวางเพลิงนะ มาดูทีมเซตกันก่อน นี่คือทีมเซตที่เอจะใช้นะฮะ โดยหลักๆแล้วอะ damage หลักอะจะเป็นดาบก็ได้ หอกก็ได้ ลมก็ได้ แสงก็ดี แล้วแต่ความถนัด แต่เพื่อให้ความสอดคล้องกับแบนเนอร์ที่ใกล้ๆ ซึ่งรีอาน่าเข้า เอสก็เลยเน้นตัว Sacred Base อย่างหอก สอง ตัวละครอย่างโดโรเทีย เทรซ่า แล้วก็โอเดตเพื่อให้สอดคล้องกัน จริงๆใช้เนียออโตมาตาได้ แต่เดี๋ยวมันจะโกงเกินไปเนาะ เพราะบางคนก็ไม่มี เอ ทู กับ ทู บี นะ เอสเอาตัวละครที่ใกล้ตัวจะดีกว่านะฮะ อ่า โดโรเทียต้อง ยู สิบ เทซ่าเนี่ย ยู ศูนย์ ไปเลยก็ได้ ว่างๆค่อยมา ยู หนึ่ง ยู สาม แล้วแต่ โอเดตถ้ามีเวลา ยู เก้า ก็ทำได้ แล้วแต่เลยเนาะ แต่แต่เอสก็พยายามให้มันสูงกว่าหมออันเฟนนะ แต่ส่วนลินเนตนี่ต้องสูงกว่า เทสที่เอสแนะนำให้เน้นหอกผสมลม เพราะว่าเทซ่าน่ะมีท่าตีที่ออก First Act ก่อน ทำให้โอเดตสามารถนุกได้โดยไม่มีปัญหา เน้นไปที่หอกกับลมเป็นส่วนสำคัญ เอลิซาเป็นแค่กระเป๋าให้อาจารย์โอเดตเฉยๆ เอสได้ลดฟังก์ชัน Chance Double Cast เพื่อไม่ให้โอเดตตีแบบมั่วๆ เดี๋ยวรอ ที พี Skill ค่อยไปติดตั้งใหม่ โอเค เอสเน้นอาวุธฮอนโล ซึ่งเป็นอาวุธที่ตีแรงที่สุดในโลกคนตายนะฮะ แล้วก็ประดับก็หลีกเลี่ยงการใช้ Awaken four Accessory เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทั้งหมดก็มีอยู่แค่นี้ อ่ะ คุยกับเบิร์นแมนต่อได้เลย เอาล่ะ Inquire Further
面白いお話ね。
แล้วก็นี่ เตรียมล้างคำสาป ถ้าพร้อมแล้ว this is the answer
一丁かますか。
เดี๋ยวเอสขอเช็คก่อนว่า record หรือยัง อ่ะ record ไปแล้ว มา ในจังหวะแรกนะ เอสจะทำอย่างนี้ก่อน ตีปกติไปก่อน เทซ่า นี้ไป สามฮิต รวมกันเป็นสิบฮิต หมออันทำอย่างนี้ไปก่อน
やってやるぜ。
เอ้ย ไม่ใช่ เออ อันนี้
よっしゃー。
ต้องล้างสถานะผิดปกติก่อน เนื่องจากหมออัน เอ หนึ่ง ก็เลยแซงพวกนี้ได้ไม่มีปัญหา ท่านี้ไปเลยดีกว่า แรงดี เอสอาจจะเสริมโดยการใช้ชาวบ้านที่เนี่ย อันนี้จ้างมาจากแถวหน้าโรงนอนในโลกคนตาย ได้ใช้อยู่
これでどう？ごめんね。弱点かな。
烈風よ、吹き荒れよ。そこだな。
えっ、
こんなもんかな。
ありがとう。
こりゃ大変だ。
なんだと。
さあ、どうする？
แล้วก็ ฮาร์ดเอสก่อนเลย
その花、へし折ってあげる。
อันนี้จะเป็นเจ็ด รีเจนฮิลก่อน จะเป็นแค่เก้า หก สิบหก ลบเจ็ด เหลือเก้า
烈風よ、吹き荒れよ。
ต้องฮาร์ดเอสเท่านั้นนะ
私と遊ばない？
เนี่ย พอเสียงมันคำรามร้องอย่างเงี้ย เนี่ยแหละคือการไล่สถานะผิดปกติของเจ้านี่
えい、ありがとう。
守ってやんよ。
ありがとう。
かかってきな。
แล้วก็หนึ่ง
はあ。
แล้วก็
はあ。
สาม หก แล้วก็แปด
見守っていて。
อ่ะ ประมาณนี้ฮะ
すまん。
力を届けます。
助かった。風よ、遅え。
しまった。さあさあさあ。えい。出番ね。
ดีนะที่ไม่จิ้มมาที่ลินเน็ตนะ ถ้าจิ้มมาลินเน็ต เอสจะเปลี่ยนอีกแบบหนึ่งทันทีเลย ต่อมาก็ Desperate Attempt Swift Typhoid Touch แล้วก็ Tornado ให้เทสซาเปิดเบรกจะทำให้โอเดตเนี่ย ไม่ต้องกลัวว่าสปีดสูงกว่าเทสซาจะไม่ได้นุก ได้ลุกอย่างเต็มกำลังแน่นอน
一丁やるか。
ここからよ。
これでどう？ごめんね。やった。
研究者をなめるなよ。鉄筋よ、叩きつけろ。
山札はよく切った。さあ、ギリギリまで遊びましょう。一旦引くね。
よしっと。
ありがとう。いける。
แถมไปอีกหนึ่งดอก
私の踊りご覧あれ。
ไม่ เทสซาใช้อันนี้
ここからよ。
すまん。
力を届けます。
助かった。
助かったわ。
研究者をなめるなよ。鉄筋よ、叩きつけろ。
山札はよく切った。さあ、ギリギリまで遊びましょう。えい、決まった。商人だからって甘く見たでしょ。
ห้าเทิร์นสวยๆครับผม
ありがとう。
อ๋อ น่าจะเกี่ยวกับเรื่องการติดเชื้อ เลยต้องวางเพลิงเพื่อปกป้องตัวเองและพี่สาวของเขา อ๋อ เพราะเป็นโรคระบาด เลยจำเป็นต้องวางเพลิงฆ่าตัวตายไปทั้งครอบครัว อ่า ต่อมานี่ เอสจะมาไขความลับนี่สมบัติ ที่ซ่อนอยู่ในตรงนี้อีกสองอัน อ่า เดี๋ยวมาที่สมบัติชิ้นที่ห้าก่อนเลย สามารถไปดูย้อนหลังจาก Walk Through ที่ สี่สิบสอง ได้นะฮะ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนี่ เข้ามาตรงนี้ก่อน อันนี้สมบัติชิ้นที่ห้านะ จะอยู่ในตรงนี้โอ้โห ได้วอยสีทอง ต้องใช้คุ้มค่านะ นี่ แล้วก็มีสมบัติที่หกอยู่อีกอันหนึ่ง อันนี้เห็นแบบโจ่งแจ้งเลย เห็นแบบชัดแจ๋วเลย นี่สมบัติชิ้นสุดท้าย นี่เป็นโซคริสตัลไซส์ใหญ่ อ่า เดี๋ยวเอจะดูให้ว่ามีชาวบ้านคนไหนน่าใช้บ้าง เอจะไฮไลท์แบบ time stamp ให้เลย อ่า คนนี้ก็น่าสนใจอยู่แต่ว่าคงต้อง <laughs> ไม่ไม่อยากเสี่ยง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่แนะนำว่าให้เอามาให้ได้นะ Mighty Magic Soul เนี่ย สำหรับสายนักเวท โอเค อันนี้เป็นบ้านเปล่า ไม่มีอะไร มาดูข้างในตรงนี้ต่อ อันเนี้ยคือสมบัติอันแรกที่เอสเคยขุดมา นี่ ชาวบ้านสีแดง
ああ。
นี่ โอ้ อันนี้ติด Poison
面白いお話ね。
อย่างชาวบ้านคนนี้ก็ไม่มีอะไรมาก มีแค่หนีเสื้อ อ่ะ เดี๋ยวมาไขความลับกันต่อ โอเค ตรงนี้ก็ไม่มีชาวบ้านเนาะ อืม อ่า ชาวบ้านคนนี้เป็นโซ แนะนำว่าถ้ามีเลขเก้าครบแปดหลักอะ สามารถมาจ่ายซื้อโซได้นะ แต่ถ้าไม่มีก็ไม่แนะนำ ถ้า ถ้าตัวเลขเป็นอย่างนี้ไม่แนะนำว่าให้จ่ายโซนะ เพราะว่าคุณดูราคาก่อน ห้าล้านเลยนะ แทบจะเป็นครึ่งหนึ่งอะ อืม ครึ่งหนึ่งของสิบล้านอะ ไม่ ไม่คุ้ม จริงๆ ส่วนใหญ่จะ pass action เอาโซจากพวกตัวละครที่เป็นสีฟ้ากับสีน้ำเงินมากกว่า
実は。
อย่างเนี่ย คนคนนี้ อันนี้ก็น่าจะโอเคหน่อยมีขวานห้าฮิต จริงๆเอาไปใช้ประโยชน์ในการเล่นอารัสลัมได้นะ สมมติว่าขาดเบรกอย่างไม่เพียงพอ เนี่ย สามารถสู้อีกครั้งในภายหลังเนี่ย ดูคลิปเอสแล้วทำตามได้อีกหนึ่งรอบเลย ใช่ ต่อมาชาวบ้านน่าแนะนำนี่
ああ。
คนนี้แนะนำนะ ให้แลก ให้แลกโซเลย ได้ใช้อย่างแน่นอน อันนี้ไม่ต้อง
ええ。
いただくわね。
เนี่ย คนนี้ใช้
え？
ส่วนชาวบ้านคนนี้ อ่ะ ไม่ได้ใช้ พี่สาวคนนี้ก็ ไม่มีอะไรเนี่ย ทั้งหมดก็ จะมีอยู่ประมาณแค่นี้ เอ๊ะ เห็นหินอะไรเว้งๆอยู่ อันนี้ต้องเก็บนะ เหมือนจะ drop ทุกๆเข็มยาวชี้เลขสิบสอง เนี่ย โดยหลักๆนะฮะ คลิปนี้ก็จะมีแค่การเจาะความลับของ Hell Cragspear ในสลัม แล้วก็ หลังจากเคลียร์ก็ต้องรู้ว่านอกจากสมบัติสองอันสุดท้ายที่จะอยู่ในแมปนี้แล้วเนี่ย ชาวบ้านที่จะต้องเก็บโซอย่าง ทุกๆวันนะ ก็คือ เด็กผู้ชายคนนี้ เอ้ยไม่ใช่ เด็กผู้หญิง คนนี้ อ่ะ ทั้งหมดก็มีแค่นี้ แล้วพบกันใหม่ในคอนเทนต์หน้า สวัสดีครับ